โยเอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผมอีเคครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคลิปวิดีโอ <laughs> Beyblade X กันอีกเช่นเคยครับผม ในที่สุดสิ่งที่ผมตามหามาอย่างยาวนานนะครับ มันก็ได้มาถึงแล้ว อ่า คนที่เข้ามานะครับ ก็คงจะเห็นแล้วล่ะนะครับ ก็ใครที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงเพิ่งมีเหรอ ก็ใช่ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับผม เจ้าตัว Phoenix Wings นั่นเองนะครับผม นี่ไงโอ้ยยโด อย่างเท่นะครับผม ร้านที่ผมสั่งนะครับ ก็คือร้านเดียวกันกับที่ผมสั่งตัวของไอ้เบ Battle Pass ไปนั่นแหละนะครับผมจริงๆร้านนี้ผมสั่งไป เยอะอยู่นะ ล่าสุดก็ผมได้สิงโตทองนะครับผม Leon Crawl จากแอปนะฮะก็ฝากร้านนี้ นะครับผม อ่าหิ้วมาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ด้วยความที่เนาะมันไม่ส่งไทยอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของ Leon Crawl นะครับผมสีทองนะ แต่ว่าวันนี้นะครับเรามาดูอันนี้กันก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวแล้วนะครับที่ผมตามหานะ มันก็จะเหลืออีกกล่องหนึ่งก็คือดันเดกเกอร์ซึ่งดันเดกเกอร์เนี่ยผมเจอมาหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่ามันยังแพงอยู่ อันนี้ผมได้มาค่อนข้างถูกนะครับ ใช้โค้ดลดใน Shopee ด้วย ก็เลยถูกหน่อยนะฮะ ถูกกว่า ถูกกว่าซื้อปกติ อ่า ถูกกว่าซื้อปกตินะครับผมดันเดกเกอร์เนี่ยจริงๆก็อยากได้แค่ตัวดันเดกเกอร์นะ ตัวอื่นก็ไม่ได้อยากได้ เอาแล้วก็ชักเอทใช่ อันนั้นที่อยากได้ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม นี่นะ BX ยี่สิบสาม นะครับผม Phoenix Wing นะครับผม ตัวนี้แถม Sting Launcher ด้วยนะ ที่ผมสนใจก็คือตัว Sting Launcher นั่นแหละนะครับผม แกะกันเลยดีกว่านะฮะ ถามว่า Phoenix Wing เนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย ตัวผมเองนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้ตัวตาม meta เท่าไหร่นะครับผม ผมก็ไม่ได้สนใจที่จะซื้อมานะครับผม คือก็อยากได้แหละ แต่ว่าถามว่าเอามาเล่นเป็นตัวหลักไหมเหรอ ก็มันก็โกงใช่ไหมก็อาจจะนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องดูว่าจะแทนที่ใครใน ทีมผม ซึ่งก็เท่าที่ดูนะ มันก็น่าจะเป็นตัวของ Rhino Horn นะครับผม ตัวเดียวเลยในทีมที่มันยังหวังผลไม่ได้ว่ะสำหรับผมนะ เท่าที่แบบผมเล่นมา ก็เลยแบบว่าอาจจะเอามาแทนนะครับ ตัว Rhino Horn ก็ได้นะ อ่ะเอามาแล้วนะครับผม แต่ว่า Night Shield เนี่ยผมก็เล่นสายโจมตีเหมือนเดิมนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมชอบ Night Shield โจมตี แล้วผมก็เล่นมันได้แบบเข้ามือสุดๆนะครับ ก็เลย ไม่ไม่เปลี่ยนอ่ะ เออ ยังไง Night Shield ก็อยู่ในทีมเหมือนเดิมนะฮะ Oh my god เฮ้ยเชี่ยสวยว่ะ เฮ้ยดูดิ ดู blade มันดิ สวยนะ สวยสวย Sting Launcher ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดู Sting Launcher กันก่อน เพราะว่า ผมสนใจตัวนี้ที่สุดเลยนะผม จริงๆ อยากจะซื้อมาสักอันนึงอยู่แล้วล่ะสำหรับ Sting Launcher แต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะ เพราะว่าอีกอย่างนึงคือสีมันไม่สวยด้วยสีดำใช่ไหมก็เลยแบบว่าไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็มาซื้อเป็นตัวนี้ดีกว่าได้ Sting Launcher ด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งผมไม่มีเลยนะ Launcher สีดำนะครับ เพราะว่าไม่ไม่เคยซื้อแยกไม่เคยซื้อ Starter เลยนะผม Launcher ผมก็มีแต่สีฟ้ากับสีแดงนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้ Launcher ใหม่นะครับผมนี่ Sting Launcher โอ้โอเค อุ้ยอุ้ยไม่อุ้ยแปลกว่ะไม่เคยใช้นะผมบอกว่าผมใช้แต่ Wider Launcher นะครับ ใช้ไงวะ เออแต่ว่าเขาบอกว่าตัวนี้เสียง่ายใช่ไหมแต่ว่าเสียมันก็ มันก็แค่ เขาเรียกอะไรนะขันน็อตออกมาประกอบกลับเข้าไปใหม่ฮะมันซ่อมง่ายเสียง่ายแต่ซ่อมง่ายกว่า Wider Launcher ที่ถ้าเสียแล้วก็คือเสียเลยซึ่งของผมเนี่ย Wider Launcher สีฟ้าเสียนะครับผมเสียก็คือแบบมันปั่นแล้วมันมันไม่หมุนฟรีต่ออ่ะเออนะครับแต่ว่า ตัวแดงผมปกตินะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเบกันต่อนะฮะ Phoenix Wing ว่ะ Beyblade ที่หนักที่สุดนะครับในบรรดา Beyblade ทั้งหมดนะฮะก็จริงๆจะมีอีกตัวนะครับผมที่หนักพอๆกันนะนั่นคือ Cobalt Drake นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในแอปสุ่มนะครับผมประเด็นคือเสียงเปลี่ยนถูกไหม <laughs> ใช่ครับเพราะว่าปัญหามือถือผมเนี่ยแม่งยังคงเกิดขึ้นอยู่ดีว่ะนะครับผมผมถ่ายคลิปนี้ไปก็เรียกว่าจบหมดแล้วล่ะนะครับแต่กลายเป็นว่าเสียงของผมเนี่ยมันขาดอีกแล้วเว้ยก็เลยขออนุญาตมาในรูปแบบภาคเหมือนเดิมนะอันนี้คือหน้าตาของ Phoenix Wings นะครับผมโคตรสวยนะครับผมเล่นไปสีลอกแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเสียงเนี่ยที่ผมอัดเนี่ยคือหลังจากที่เล่นไปแล้วนะครับตัว Phoenix Wing นี่ตอนนี้ก็สภาพก็ประมาณหนึ่งนะเรียกว่าผ่านสงครามแบบ minimal wear นะครับผมแต่สวยนะสวยมากเลยนะครับผมจริงๆอยากเก็บไหมเหรอก็อยากเก็บนะแต่ว่าด้วยความที่ตัวเขาไม่ได้หายากขนาดนั้นนะผมในความหมายของผมคือเราสามารถซื้อได้โดยทั่วไปนะครับซึ่งแตกต่างกับ Cobalt Drake หรือพวกเบเบทองตัวอื่นนะอันนั้นผมคิดว่าน่าจะเก็บมากกว่านะฮะส่วนอันนี้นะครับคือ Ratchet เก้าหกศูนย์ นะครับผมก็ถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับ เก้าหกศูนย์ นะครับผมแล้วก็บิดเกียร์แฟตนะครับผมก็เป็นบิดเกียร์บิดที่สองของผมนะอันแรกก็จะเป็นเกียร์ point นะครับผมมาผมว่าลองประกอบกันเลยดีกว่านะครับผม อ่าพอประกอบออกมาแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมสวยนะสวยเลยแหละนะครับตอนจับเนี่ยตัว blade ก็มีน้ำหนักอยู่นะครับผมซึ่งแตกต่างกับจับเบตัวอื่นนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเคหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการ test shoot นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับผมคือมันมีเสียงช่วงแรกแล้วก็ช่วงหลังไม่มีเสียงเพราะนั้นผมจะเป็นการใส่เพลงมันๆไปละกันนะครับผมไม่รู้มันจะมันหรือเปล่านะก็ รอชมได้เลยครับผม หากเพื่อนๆกำลังมองหาเลนส์แว่นสำหรับใช้เล่นกับ Meta Quest สาม ผมขอแนะนำเลนส์จากค่าย VR Rock เลยครับผมถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ เพื่อนๆสามารถนำค่าสายตาไปกรอกในคำสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับผมสายตาปกติดีนะเลนส์แว่น วี อาร์ เนี่ยก็จะช่วยป้องกันตัวเลนส์เครื่องได้อีกด้วยนะครับผม และเขาไม่ได้มีแค่เลนส์ของ Meta Quest นะครับเขามีของรุ่นอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส วี อาร์ Pico โฟร์ นะครับ Valve Index หรือเลนส์สำหรับ Xreal ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีออปชันเสริมให้เพื่อนๆเลือกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนส์แบบแม่เหล็กหรือว่าเลนส์แบบตัดแสงสีฟ้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับ และพิเศษครับสำหรับผู้ชมช่องของผมนะครับผมเพียงกรอกโค้ด AlexKuNTH และรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผม โดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท และ ห้าสิบ บาทครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผมส่วนวิธีที่สามนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ